ใครกำลังตามหาบ้านแฝดหลังมุมนะคะ วันนี้มาดูหลังนี้กันกับกุ้งนะคะ วันนี้กุ้งพาทุกคนมาอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษาวิลล์ลักกงสีสามกองนะคะ หลังนี้อยู่โซนสามกองค่ะทุกคน เนื้อที่บ้านหลังนี้คือเยอะมากนะคะ สี่สิบหกจุดสอง ตารางวา เป็นบ้านหลังมุม มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถในบ้านได้ถึง สาม คันนะคะ ยังไม่รวมนอกบ้านของเราอีก สามารถจอดได้อีก สอง คันจุกๆไปเลยค่ะตรงนี้นะคะ เปิดประตูเข้ามาเราก็จะเจอกับโซนที่เขาจัดให้โซนนี้นะคะ ทำเป็นโซนทำงานก็ได้นะคะ สำหรับใครที่ทำงานออนไลน์ชอบไลฟ์สด เราสามารถ set up ตรงนี้ได้เลยนะคะ มีเขาใส่โคมไฟให้เราด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสไตล์บ้านนะคะ ก็คือน่ารักมาก บ้านหลังนี้ค่อนข้างที่จะสว่างนะคะ ถ้าสังเกตดูนะคะ หลังนี้จะเน้นกระจกซะส่วนใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้มีการทุบผนังนะคะออก แล้วใส่เป็นกรอบกระจกอลูมิเนียม วงกลมแบบนี้มาให้นะคะ ซึ่งข้อดีก็คือทำให้ตัวบ้านของเราเนี่ยสว่างนะคะ มีแสงเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะทำให้บ้านร้อนไปสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าปัญหานี้สามารถแก้ได้ เราใส่แอร์แค่นั้นนะทุกคนจบเลย แล้วประตูบานสไลด์ตรงนี้นะคะ ก็จะผลักเข้าไปในส่วน private ของตัวบ้านนะคะ ซึ่งโซนนี้เราสามารถดีไซน์มุมนี้ให้เป็นโซนห้องรับแขกได้นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เขาก็มีการเก็บ detail เล็กๆน้อยๆนะคะ อยากให้มีการแตกต่างจากบ้านหลังอื่นนี่เขามีการทาเป็นสีเปลือกไข่นะคะ โซนบริเวณนี้ติดตั้งโคมไฟมาให้ด้วย สามารถดีไซน์ตรงนี้เป็นโต๊ะรับประทานอาหารหรือมุมรับแขกของเราได้หมดเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าโซนห้องรับแขกก็คือกว้างมากๆนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำห้องที่หนึ่งของตัวบ้านนะคะ ซึ่งอยู่มุมนี้เลยค่ะ ห้องน้ำตรงนี้สามารถอาบน้ำได้นะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆในห้องน้ำคือครบนะคะ ติดอยู่นิดนึงค่ะ อาจจะฝ้าเพดานในห้องน้ำตรงนี้อาจจะเตี้ยไปสักนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่สูงมากๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ อาจจะรู้สึกอึดอัดไปสักนิดนึงนะคะ แต่ไม่ใช่ปัญหาค่ะทุกคนเอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องครัวนะคะ ครัวก็มี partition กั้นนะคะ ป้องกันกลิ่นเวลาที่เราทำอาหารจะกระจายฟุ้งเข้าไปในห้องรับแขก แล้วก็มีเคาน์เตอร์รูปตัวไอยาวมากๆเลยนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานในครัวก็คือครบ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์นะคะ เตาต่างๆ รวมไปถึงฮูดดูดควันนะคะ จัดมาให้เต็มมาก แล้วก็บานเคาน์เตอร์ข้างล่างนะคะ ใส่มาให้หลายบานด้วยกันสามารถเก็บของใช้ในครัวของเรานะคะ ในบานข้างล่างตรงนี้ได้ถัดมามุมนี้นะคะ ก็เป็นโซนซักล้างสามารถวางเป็นเครื่องซักผ้าของเราได้นะคะ มีก๊อกมีท่อระบายน้ำตรงนี้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูอีกโซนหนึ่งของตัวบ้านที่อลังการงานสร้างมากค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นลานบริเวณข้างบ้านนะคะ เขามีการปูพื้นกระเบื้องให้เราเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็มีการทำเป็นคล้ายๆกับเป็นศาลา มีระแนงให้เราทั้งสองฝั่งนะ อีกอันนึงโปร่งแสง แล้วอีกอันนึงค่อนข้างทึบนะคะ ติดโคมไฟมาให้ เราดีไซน์ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ใช้สอยได้ สามารถตั้งโต๊ะบาร์บีคิว หรือทำกิจกรรมตรงนี้ได้เลย ทุกคนต้องบอกเลยว่าเนื้อที่ตรงนี้คือกว้างมากๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นประตูรั้วของบ้าน สามารถเปิดแล้วก็ขับรถขึ้นมาจอดในบ้านของเราได้ ด้วยกันทั้งหมดสามคันนะคะ ในช่องจอดตรงนี้สองคัน แล้วก็จอดปิดตรงนี้อีกหนึ่งคัน ก็คือเหลือเฟือค่ะทุกคนจอดรถได้เยอะมากสำหรับใครที่มีรถเยอะนะคะ บ้านหลังนี้คือตอบโจทย์มากๆนะคะ ยังไม่พอเขาแถมนะคะ เป็นแทงน้ำมาพร้อมกับปั๊มน้ำแยกโซนให้เรียบร้อยนะคะ มีการทำรั้วให้ตรงนี้ค่ะทุกคนซึ่งน่ารักมากๆนะคะ เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยค่ะ และเดี๋ยวเราขึ้นไปดูในส่วนของชั้นสองกันนะคะเวลาที่เราเดินขึ้นบันไดตรงนี้ไปนะคะ หน้าท็อปบันไดเป็นหน้าไม้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีกรอบกระจกนะคะ ตรงนี้ทำให้เรามองเห็นนะคะ ว่าข้างหน้าบ้านกำลังทำอะไรอยู่ทำงานอยู่หรือเปล่านะคะ บันไดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ และตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องพักอาศัยข้างบนนี้มีด้วยกันทั้งหมดสามห้องนอนนะคะ เดี๋ยวกุ้งพาทุกคนไปดูห้องนอนแรกกันก่อนค่ะ ห้องนอนที่หนึ่งกับห้องนอนที่สองนะคะ อยู่ติดกันโซนนี้เป็นโซนที่ติดกับบริเวณโซนหน้าบ้านนะคะ ซึ่งห้องนอนก็ไซซิ่งประมาณนี้นะ วางเตียงหกฟุตอาจจะคับแคบไปสักนิดนึงกุ้งว่าสักห้าฟุตกำลังดีนะทุกคน แล้วก็มีประตูหน้าต่างบานกระจกตรงนี้นะคะ ช่วยเพิ่มช่องแสงเข้ามาในตัวห้องนะคะ มองเห็นวิวหน้าบ้าน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องที่สองนะคะ ซึ่งห้องนี้เป็นห้องนอนน่าจะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดของตัวบ้านนะคะ อาจจะใหญ่กว่าเพียงแต่ว่ามีประตูหน้าต่างบานสไลด์ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาสองจุดทำให้ห้องนี้จะสว่างกว่าห้องเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ
นะคะ
สามารถเปิดประตูตรงนี้นะคะ เพื่อรับลมนะคะ ทุกคนลมดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มองเทควิวไปบริเวณหน้าบ้านของเราได้มีต้นไม้ใหญ่ทำให้รู้สึกว่าเห็นแสงสีเขียวแล้วรู้สึกสบายตานั่นเองนะคะ ทุกคน และเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องสุดท้ายกันนะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนที่อยู่ติดกับโซนบริเวณหลังบ้านนะคะ น้องเล็กหรือเปล่าไปดูกันนี่ทุกคนไม่ได้เล็กมากนะคะ วางเตียงห้าฟุตได้เลย แล้วก็ห้องนี้ก็แสงสว่างค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่ามีประตูหน้าต่างบานสไลด์กระจกแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งห้องนอนนี้ก็จะมองเห็นวิวบริเวณลานบริเวณข้างบ้านของเรานั่นเองนะคะ ก็โปร่งโล่งสบายไปอีกแบบนึง เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะ ห้องน้ำของชั้นสองคือทุกห้องต้องใช้ร่วมกันนะทุกคนอยู่บริเวณนี้เลยค่ะ จะบอกว่าห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากและทำสวยนะคะ เขาแบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกให้ชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างบานกระจกตรงนี้สามารถเปิดระบายความชื้นในห้องน้ำได้ทำให้ห้องน้ำของเราไม่เหม็นอับแล้วก็แห้งเร็วนะทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นโซนอาบน้ำแล้วก็ชักโครกนะคะ ซึ่ง มี shower มาพร้อมกับ rain shower อยากบอกนะคะว่าห้องน้ำข้างล่างเนี่ยเพดานเตี้ยก็จริงแต่ข้างบนนี้ฝ้าเพดานของห้องน้ำคือสูงโปร่งโล่งสบายมากๆนะคะ ดีไซน์ห้องน้ำก็สวยสุดๆไปเลย หลังนี้นะคะ กุ้งสรุปให้อีกทีอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษาวิลล์ลักกงสีสามกองนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักกุ้งเข้ามาตามข้อมูลข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพามาชมบ้านกันค่ะทุกคน